วันนี้เดียจะพาทุกคนมาเปลี่ยนสีผมกันค่ะ แบรนด์ stylefit อันนี้เลย ไปเห็นเขารีวิวมาสีนี้คือสวยมาก hazelnut เทาอมน้ำตาล ไปค่ะไปย้อมผมด้วยกัน กล่องเดียวจบอุปกรณ์ครบไม่ต้องซื้อเพิ่ม แนะนำน้องๆนะคะ ว่าไม่ต้องบีบแบบนี้ตัดเอาเลยค่ะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงถาดแล้วคนให้เข้ากันได้เลย
ชอบมากตรงที่ไม่มีกลิ่นนี่แหละค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมบ่อยๆมาก
แล้วเขาก็ให้ที่คลุมผมที่ครอบหูที่คลุมตัวมาด้วยนะคะ อุปกรณ์ป้องกันพร้อมแล้ว เราไปย้อมผมกันเลยค่ะ นั่นไงคะ ลืมใส่ที่ครอบหูไปค่ะ เอาจริงละ เริ่ม แรกๆก็แบ่งช่อแล้วก็ป้ายยาย้อมให้ทั่ว ตอนหลังคืออีฉันใช้มือควักและชโลมให้ทั่วเส้นผมเลย วิธีนี้ไม่ด่างแน่นอน แล้วก็คลุมผมทิ้งไว้ประมาณ 45 นาทีนะคะ คนที่ผมสั้นหรือผมประมาณนี้ใช้กล่องเดียวเอาอยู่ค่ะ หลังล้างผมแล้วอย่าลืมใช้ทรีทเมนต์ที่เขาให้มานะคะ เป่าผมเสร็จก็จะได้ finish look ประมาณนี้เลยค่ะ สีสวยหน้าสว่างมีแต่คนชม
ย้อมง่ายกลิ่นไม่มี
ใครกำลังเล็งอยู่แบรนด์นี้เลย เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ในตะกร้ามุมซ้ายนะคะ